ต้องตำด้วยเหรอ
โขลก
เขาบดมาแล้วไม่ใช่เหรอบดแล้วต้องมาตำกับ
เอาบดแล้วมันก็ต้องเข้ากับเครื่องแกงล่ะ
อ๋อต้องมาตำกับเครื่องแกงให้เหนียวหนึบ
อืม
เอานี่คือปลาเห็ด หรือปลาทอดในน้ำมัน ปลาที่ มันเป็นปลารวมใช่ไหม
อืม
ปลารวมก็จะมีความไม่เหนียวใช่ไหม
ก็ ไม่รู้อะมันเสี่ยงเอา
เพราะว่าปลาที่เขารวมมาก็จะมีก้างมีอะไรใช่ไหม
ปลาตรงแกง
มีหลายชิ้นส่วนของปลา ที่มาผสมอยู่เนาะถ้าเกิดปลาที่จะคัดเอาแต่เนื้ออย่างเช่นปลากายอย่างเงี้ยก็จะทำให้เนื้อของปลาเห็ดนั้น เหนียวนุ่ม ถ้าเกิดเอาทุกส่วนของปลามาก็จะมีก้างด้วยก็จะทำให้รู้สึกว่าจะร่วนๆนะไม่เหนียวไม่นุ่ม นะแต่ก็กินได้นั่นแหละก็คือข้อแตกต่าง ของไอ้ปลาเห็ด เจ้านั้นเจ้านี้ทำไมเหนียวนุ่มบางเจ้าบอกร่วนอะไรเงี้ยที่เขาขายกันเนาะเนี่ยสาเหตุจากตรงเนี้ย ก็คือเนื้อปลาที่เขา คัดสรรเอาเฉพาะเนื้อไม่เอาก้าง แต่เรากินได้หมด <laughs> เนาะอ่ะก็คือส่วนผสมก็มีพริกแกงเหมือนเดิมนี่พริกแกงกับเนื้อปลาบด หรือ แกงที่หรือพริกแกงที่อยู่ตามท้องตลาดที่เขาขายกันก็สามารถใช้ได้เอามาปรุงผสมกันเสร็จปุ๊บก็ใส่ถั่ว เอาแค่นี้ก่อนยาวแล้ว